ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดทุกคนทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชาย Channel นะครับผม มื้อนี้เราก็สิ ไปคานหน้าพี่น้องเราไถไว้แล้วเนาะ ดำหน้าพี่น้องเอ้ยทางนั้นมัน เราดำหน้าให้นะเนาะพี่น้องให้แคมทางให้ใหญ่ ให้นี่มันแล้วแล้วเนาะพี่น้องนี่นะ ให้นี่ก็ให้ดันแล้วแล้วเนาะเราดำว่านนี้เราบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องมันยากหลาย มันยากแล้วเราบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ทางนี้มันอย่าได้ปะเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่ได้ถ่ายรูปไว้อย่าได้ปะเด้อพี่น้อง เพราะว่า เรา กาเราก็เบิดแล้วเนาะเราบ่อยากดำหลายปานใดขี้คร้านเนาะพี่น้อง จุกท้องเลยพี่น้องเอ้ย เราจะไปเติมน้ำมันรถไถเนาะ ฝนก็ตกมาอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันนำบ่หลายมันตกฝนตกบ่แห้งเนาะเราเลย จูบนำมาแต่น้องสระพี่น้องแน่ มาใส่นี่เนาะ มันรถไถครับพี่น้อง จะใส่น้ำมันนะครับ นี่พี่น้อง นี่รถไถ สภาพเป็นเรา ตะกาทางในหัวเนาะ ภูเขาอยู่ทางทง เขาบ่อยากงามปานใดดอกพี่น้องเอ้ย นี่ขาดครับ เราจูบไว้เนาะเช้านี้เรา ลุกมาไถแต่ดึกเลยพี่น้องนี่ไร่นี่ ความใหญ่ของไร่นาพี่น้องนี่ ไร่เทิงเราดำว่านนี่ปาน ดำตอนแลงว่านนี่เนาะแล้วเด้อพี่น้องไร่หนึ่งไร่ใหญ่เติบเด้อพี่น้อง ก็สิสุดพุ่นบ่แม่นของ น้อยๆไปเลย เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันรถไถก่อนพี่น้อง
ขึ้นนั่นแหละ
นี่เนาะสิวลักเทศช่วงนี้กำลังดำนาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอา หลักๆยกโปดูสองนิ้วดู
นี่แต่เดือน
ตะเดือนบ้านมึงติ อิ่มบ่รถตะเดือนเชียงมาแต่ไกล แม่นบ่
แม่นบ้านค่อยแล้ววันนี้รถตะเดือนบ้านค่อย เราอยู่บ้านนะตะเดือน เดือน
คนเดือนแล้วพยายามไปขายเครื่อง
นั่นนั่นไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดจื้อ
ตลาดมาแล้วพี่น้องรถตลาดมาแล้วตลาดมาแล้ว
เรามาขโมย
ตลาดมาแล้วโพดโพด มึงจะเมื่อไปใช้แล้วเด้ ฮะ
เรืออย่าจอดที่นี่เอา
เออ
ย่านตะเดือน อ้าว ย่านตะเดือน เยี่ยม ยันตะเดือ
สลาดมาเลยอีแหลมมันแล่นลัด
อยู่ยัน
อีแหลมไปแล้ว จานมุ้ยจานพี่เบิ่งดูไผไปยังฮะ
อยู่ยัน
ไปเลยคือกันแล้ว
อีมอง อีมองไหม มีมอง โหนี่
เดี๋ยวพี่น้องไล่ดินลงจนเมื่อยเนาะ มันจะหามแน่เลยพี่นามาพอดีรถพี่นานี่ อีก2 ปีนะไม่หาบรถไถนานี่ กวดลงไปแล้วนะป้านามันยังจะโดนข้างอยู่เห็นบ่
งานก็ยังอยู่ปวดอยู่จริง
มันจังเนี่ยได้อยู่ข้างมันจะ
ว่าก็ไปเกี่ยวแก้ของกูเกี่ยวมาแก้ของกู
มันเฮิงลายและงานเปิ้งน้ำมันแต่นี่ก็ตะได้ได้อิ่มมันว่ามัน
ยังไงเอาเอามา
โอ้ยเอายังเอาแต่ขนม
เขาต้องว่านี่เขาก็ว่านี่
ขนมก็เอาขนมกับ โอ้ยเราสิไปปะไปนี่แหละคือมีเอิ้นละเวนี่ ขนมก็เอาขนมก็กินกับเที่ยงก็พอยาวลายได้
เออ
หน้าตรงนั้นเราพยายามอยู่ขนาดไอ้ไกลเราพยายามไทยอะไรแล้วไอ้ปะ
ก็ได้นะเดี๋ยวสิมาเลือก
เท่าไรก็ยาแล้วเหมือนได้ดำเพราะมันแล้ว
นี่แหละไปยัง ไปก่อน
ไปหนับขนาดมาคนนี้
อยู่มือมาให้
ทงนาดงพี่น้อง
มาเด้อ
โย่ดับซองหน้าแบบนี้นะมันฮีหอด 15มัดไว้ได้ทีนี้นี่
ยิ้มสู้ๆสู้ๆยิ้มไปให้กูเศร้าเมื่อยก่อนคันหนึ่ง
เล่จูนั่น
วานนี้ที่ขาดหักแข่งจนจะตายกูหยอ
ตายเจ้าคือยังมายืนอยู่นี่สดัน
พอดีเลยพอดีไปแก้ ที่เซอร์กูอิ่มเกาะกับรถ
โอ้ยเลยแต่ละ
น้องเอ้ย
ลัง
นี่เนาะ
เบอร์พัน
เบอร์ผันจะใช้เอาไว้
ว่านี่เบอร์500นี่เบอร์พัน
เบอร์ลอยนี่กูซื้อรถตลาดตะเลือนเด้ เหลือ400ปลายเด้เนี่ย
ก็ละร้อยชื่อ เด็กน้อย
เอาไว้นี่ไม่ไหวเด้ บรรยากาศให้ใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้ปุ๊
รถนี่เลยค่อยไหวจน
สุดสุดบักไกลๆเลยว่ะ
หันเสย
ไปใช้แล้วบักลังเอาหมอ
เหมือนไปซื้อไปตลาดได้ค่ะ ซื้อมามีฟิวเจอร์กับบี้
ไปดำลงมาหน้ามันนั่น
บ่ได้
ก็เลย
มันมามันก็ดำไม่ได้ดำเพื่อเจ้าเด้อเถอะหมื่นเอาง่ายซ้ำไปดำที่
เดี๋ยวเราสิลงไปดำหน้านะพี่น้องกำลังขาดแล้วเนาะ ภายในตะกาดำบ่เปลืองบ่ได้ละ ถ่ายไว้ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์มันพื้นที่บ่หลายเนาะแต่มันถ่ายเบิดก็เต็มก่อนพี่น้องเอ้ย ถ่ายทีละน้อยเอา มึงได้หยังมา
พ่อลูก
ฮะ แต่มึงได้หยังมากิน หยังนี่
สเกอร์อบ
บ่
ข้าวโพดอันนี้
แล้วมึงได้หยังกิน
คือวันนี้ก็เยอะนะจ๊ะ
ขนมข้าวโพดนะพี่น้อง เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่ง
โอ้เอาตัวนี้ค่อย
มีต้องพาไปได้ดอกแต่ว่าให้มันแล้วมื้อนี้
หน้ามึงแพ้อยู่บ่
บ่
มีต้องพาให้มันแล้วมื้อนี้ให้อิ่ม
หน่อยเดียวหน่อยเดียว นิดเดียว
แล้วมาเบิ่งดูกินหยังนะ
มันเป็นง่ายกว่าปลาเว้ยอะ
ก็มึงบ่อยากให้กูกินน้ำเด้
ของกูมา มัน
เอาตัวไม้โดยมึง
นั่น
จับไว้
ไงโต้เนื้อที่มันกินนั่งมาดำ
กินให้เบิ่งดูเหมือนใช่ไหม <laughs> กินอย่างเดียว เฮ็ดเวียกน้อยเดียวกินอีกแล้ว อิ่มแห่งนักก็โม มีได้หยังได้แต่กินแล้วมื้อนี้
ไม่แห้ง
จะน้อยก็ขึ้นไปกินนี่เด้อเนี่ยมอง กินให้เบิ่งดู แซ่บบ่
ใส่ ย่ามันเนี่ยใส่หน่อย
ยังมาให้มื้ออยู่นั่นบ่
ไปเลย
ไปแล้ว
ไม่อยู่หรอก
แล้วมาพี่ดู
น่าจะขนมไม่ได้เนี่ยกิน
จะมาก็โผล่นี่
เขาจะซื้อจ้างกันเขาจะหยาดกัน คือกัน
น่ะ
เชื่อนี่ไว้
ยังคือซุ่มซ่ามครับ
คือ
จะได้ล่ะ
เรื่องชั่วครั้ง
ตกกันหน้าอีก เฮ้ย แซ่บบ่ กินยางเหรอ มาเด้อสิ มาลำหน้าซอยนะ บอกเป็นภาษาบาลีดู แซ่บบ่ แซ่บแล้วปลูกเด้อวันนี้เด้อ อย่าปลูกไรข้าวนะปลูกอันนั้นนะ
ลูกก็ดิจังได้มามานั่นอีกฮะ
มายืนอยู่ทางหลังเลย ไอ้ว่า
นั่นจะไป
นั่นแหละอันหนึงหาจงไว้อิ่มนะมากินนะบ่ยะ
มามันกินเฮาเฮาเลย มามันกินเบิดเลย
ไปดำเดินหน้าหน้ามึง
ผู้หน้าหน้าผู้เงาไปกินเลย
หวานข้าวโพดเนาะ
ไปดันคุยแน่
นะพอไปดำหน้าก่อนสวยละเอาพี่น้องเอ้ยนี่ก็ กำลังได้เครื่องหนึงพี่น้องเอ้ยกายเครื่องมาแน่เลยแล้วนั่น ทางนี้ก็ สิจูมนำใช้ยุสนนี่เพราะว่ามัน น้ำบ่ถึงพี่น้องเอ้ย นี่เฮาดำได้มานี่ประมาณ 11:30 เนาะตอนนี้เนาะพี่น้อง ฝน กำลังมาเนาะพี่น้องทางนั้น ฝนน่าจะพายุเข้าทางเวียดเนาะเพราะว่ามันไล่มาเลยทาง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า มันสวยแล้ว ขึ้นไปกินข้าวพักเที่ยงเนาะ เตรียมกาไป มอง เกือบก็ใช่อิ่ม กะแดดพี่น้องเอ้ย สภาพนี่แหละดำ อีกประมาณ ดำนาอีกประมาณ
เกิดไหม
มื้อวันที่13นี่ก็ครบรอบเดือนหนึ่งแล้ว
มอง
ได้อิ่มกูกินเห็นบ่มันป่องขึ้นมาซ้ำกันเบิดเลยเด้ มันผ่ากลางมาเลยกู
กูอยากดำ
มันมากินตอนนี้ต่อนี่
ที่โผล่นะมักดำจริงได้อีหัวก็อีหัวดำจัง ขันเอาไข่มีใหญ่ปานใดเนาะ ไข่ซ้ำนี่มันก็พอได้
ตอนนั้นพี่น้อง
เลย
เข้าแบบ
ลายก็ได้ยาวแต่มันเป็นไข่ซ้ำนี่จิ๊บมันได้
อยากเพลียอยากเข้าเนาะปีนี้ ฝนบ่ตกหลายส่วนนะจังได๋บ่อยากงามแต่
สำบายกูขอถุงไปไข่ซ้ำนั้น
ให้ปากกาดำมื้อนั้นก็ถือว่า
โอ้นี่ ลาย
พอเบิ่งอยู่พี่น้องงามอยู่แต่นั้น
โอ้นี่เหงา ลายก็ลายไปเตะไข่ซ้ำนี่นี่
นี่ฮะดำพี่น้องเอ้ยให้บักใหญ่นะ
และไข่ยาวซ้ำนี่และซ้ำตัวนี้นี่ก็ได้
มันเอาเก็บ
คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องผู้ใดที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหละ
คันแห้งกว้างคัน
คลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยพี่น้องเอ้ย สวัสดีสวัสดีครับ